ค่ะน้องแต้ว
ตามถึงบ้านเลยวันนี้
อืม
ตามโค้งสุดท้ายนะคะ
หายหน้าหายตาไปจั่งใด
บ่ได้โทรยาก
ก็พอดีช่วงนี้ยากค่ะ ช่วงนี้ยากแรงก็เลยบ่ได้มาออกช่อง YouTube เนาะ ก็บัดทีนี้ก็
ไปอยู่ไกล
ไปอยู่ไกลค่ะ
ไป
อยู่ฝั่งลาวพู้นล่ะ
หา ไป
อืม
ไปแปฝั่งลาว
เฮ็ดธุรกิจแนวใดน้อครับทั้งพุ่น
<laughs> ธุรกิจก็
เออ
<laughs> ราบรื่นดีอยู่
เตี่ย เฮ็ดธุรกิจแนวใดน้อ ห่างหายไปตั้งโดนเนาะ
เป็นห่างหายก็ FC ก็ขอบคุณ FC ก็ยังถามถึงแต้วอยู่ตลอดเนาะค่ะว่าช่วงนี้คือบ่เห็นออกช่อง YouTube เนาะค่ะ ก็มื้อนี้ก็ได้มาออกแล้วตามที่ FC เพิ่นเรียกร้องมาให้เราได้ออกช่อง YouTube เนาะ ค่ะก็ตามแนวทางคือเก่าของแต้ว
มีคือเก่า
<laughs> มีแนวทางปล่อยคือเก่า
ที่ บ่ได้ไปตามนี่ยังให้คือเก่าบ่ครับยังลงแนวทางให้ในกลุ่มคือเก่าบ่
แม่นค่ะก็ยังลงให้คือเก่าลงให้ FC คือเก่าค่ะ
มีกลุ่มอยู่เนาะ
มีเป็นแบบว่าตอนนั้นสร้างกลุ่มเดี๋ยวนี้ก็ส่วนตัวเลยค่ะส่งเป็นส่วนตัวให้เลย ก็ add LINE มาถามก็อันนี้ได้คือเก่า
ครับ ตัวเลขแนวทางยังคือเก่าอยู่
ค่ะตัวเลขแนวทางก็ยังปล่อยคือเก่า ทุกอย่างก็คือเก่า <laughs> จ้ะเหมือนเดิมขอก็ขึ้นอยู่กับว่า
คือเก่าเหมือนเดิม
FC ผู้ใดคันเพิ่นได้ติดตามเนาะค่ะก็แต้วก็ยังปล่อยอยู่คือเก่าก็บางท่านอาจจะ ว่าแต้วห่างหายไปโดนแล้วลางคนก็จำเบอร์โทรหรือว่าอิหยังก็ เพิ่นก็บ่เห็นเราออกช่อง YouTube เนาะเพิ่นก็จำบ่ได้ แต่ตอนนี้ก็
อืม
ออกช่อง YouTube แล้วล่ะ <laughs> ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ
ฝันดีแล้วบ่ค่ะ
เอาเป็นตาม
หลายหลายช่องพร้อมมื้อนี้มา
หลายช่องนะคะโอ้ประมาณเกือบ10 กว่าช่องพู้นน่ะมื้อนี้
มื้อนี้มาหลายมาตามถึงบ้านเลย เพราะว่า
จั่งใดครับมาของพันก่อน
เอาเป็นความฝันเนาะ
ครับ
เอาเป็นความฝันเอาใหม่ๆเลยเอาเป็นความฝันฝันมื้อคืนวันพระ มื้อคืนวันพระเนี่ยฝันว่าได้ไปไหว้ศาลแต่ก็คือจั่ง ตอนที่แต้วออกช่อง YouTube ไปตอนนั้นเนาะแต้วก็ฝันว่าได้ไปไหว้ศาลที่เป็นศาลคล้ายๆคือจั่งอั่น เป็นไอ้อิหยังเกาะเป็นพญาปลวกที่แต้วได้ออกตอนนั้นเนาะที่ว่าไลฟ์เนาะ
อืม งวดก่อนน่ะ
ไลฟ์ งวดก่อนนั่นแหม บัดทีนี้ มีมื้อคืนวันพระแต้วก็มาฝันเกี่ยวอยู่ฝันเกี่ยวกับเพิ่นนั่นล่ะ ฝันเกี่ยวคล้ายๆคือจั่งแต้วก็ได้ไปไหว้เพิ่นแล้วก็คือจั่งมีผู้หญิงผู้เฒ่าเพิ่นย่างมาคือเก่าย่างมาแล้วก็เพิ่นก็บอกว่า ให้แต้วนี่เอาดอกไม้เอาหยังไปไหว้เพิ่นจั่งซี้นะ
อืม
<laughs> ตื่นเต้นกล้อง
กล้องหลายติ
<laughs> กล้องหลาย บางทีก็ คล้ายๆคือจั่งอั่นแต้วไปไหว้เพิ่นไปไหว้แล้วคือจั่งเป็นเห็นเป็นตัวเลขหั้นล่ะ เห็นเป็นตัวเลข เห็นเป็นเลข 083
หึ
เห็นเป็นตัวเลขเดะ
เห็นแบบใด
เห็นเป็นตัวเลขอยู่
ลอยมาหรือว่าติดอยู่กับอันใดบ่ตัวเลข
เป็นคล้ายๆคือจั่งหม้อง หม้องแต้วไปไหว้เพิ่นแล้วเป็นคล้ายๆคือจั่งจอมปลวกแหม
อืม
บัดทีนี้ก็คือจั่งเห็นเป็นตัวเลขจั่งซี้ล่ะ เห็นเป็นตัวเลข083นั่นล่ะตัวเลขที่แต้วมัก
083
แม่นในความฝันบัดทีนี้ ในตามที่แต้วฝันเมื่อคืนอีก เมื่อคืนแต้วฝันคล้ายๆคือจั่งเรือนอยู่บ้านแต้วเองหั้นล่ะคือจั่งเพิ่นเป็นงานแหมคือจั่งเพิ่นเป็นงานนี่ล่ะคนบักหลายหนึ่ง บัดทีนี้แต้วก็เลยคิดว่า มันแม่นสิออกบ้านเลขที่บ่ว่าซั้นดอกเป็นคือจั่งเพิ่นเฮ็ดบุญแหมเฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่จั่งซี้แหม บ้านเลขที่แต้ว201บ้านเลขที่นั่น
20
201
201
บ่หันเลขออก200 202
202
202แต้วฝันเห็นเลข201ก็บ่แน่ดอก มันก็ อาจจะวนเวียนอยู่นี่ล่ะเลขก็ได้แต่ให้ถามว่าแต้วมักเลขหยังติงวดนี้ แต้วก็มักเลขติดศูนย์เดะ
อืม
คิดว่านะความคิดน่ะนะ
ค่ะ
ว่าเลขอาจจะติดศูนย์หรือติดหนึ่งมาอีก แต่ให้ใจมักอีหลีแต้วก็มักเลข01 01 06 01 06 04อันนี้เลขหลักศูนย์ ที่แต้วมัก
01 06 04
จ้ะ
ถ้าสามตัว
ให้น้องแต้ว
สามตัวก็สิสามตัวก็เอาเป็นบ้านเลขที่นั่นล่ะเอาเป็นบ้านเลขที่แต้วดีกว่า 201อัน
อืม
083บ่มักบ่
เลขที่ว่าฝันนั่นที่ว่าของจอมปลวกก็คือฝันคืนวันพระที่ว่า083นั่น คือเป็นฝันคืนวันพระแต่เมื่อคืนเนี่ยฝันว่าเรือนเจ้าของน่ะเฮ็ดบุญ
อืม
คล้ายๆคือจั่งสิเป็นงานว่าซั้น บ้านเลขที่น่ะ201จ้ะ
เอา ให้
ชอบตัวไหนก็เขียนเนาะ
น้องแต้วเขียนให้แหน่มันสิจำบ่ได้
เดี๋ยว แต้วสิวงกลมดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
อืม
เขียนให้นะครับน้องแต้ว
เขียนแล้วก็ สิได้
ไปก็เอิ้นเจ๊แต้วแล้วเพิ่นเฮา
มีตัวเน้น
เจ๊แต้ว
ตัววงกลมให้พร้อมเนาะ
เจ๊แต้ว <laughs> อันนี้เป็นเลขฝันจอมปลวกเนาะฝันคืนวันพระ ว่าที่นี้
กระดาษแผ่นใหญ่เด้ล่ะครับเขียนตัวใหญ่ให้แหน่
เนาะ
ฮะ
โอ
เขียนตัวใหญ่ๆแหน่เปียง
้
เอาตัวใหญ่ๆบ่
เขียนชื่อให้นำแหน่เอาเปลี่ยนหน้าใหม่เลย
เอา
เขียนน้องแต้วเจ๊แต้วนำแหน่แม่หัว นั่นเนาะเพิ่นก็สิรู้ว่าเด็กผู้ใด
วันที่ 16 ตุลาคม 2566 เจ๊แต้วฟันธง
เขียน
ตุลาคม
อันแรก
66เนาะ
ใหญ่
เจ๊พุ่นน่ะเพิ่นบ่อยากเป็นน้องเด้อบัด
บ่เป็นน้องมันดอกสิเป็นเจ้อยู่เร็วๆนี่ล่ะ
โอ้
วันที่ 16 ดิ
เป็นเจ๊อ้าวตัวใดก่อน
อืม เอา
083บ่
083อันนี้เลขความฝันเด้อค่ะ
ความฝัน083
083ความฝัน อันนี้201ก็ฝันเมื่อคืนฝันว่าเรือนเจ้าของเฮ็ดบุญ ฝันว่าเรือนเจ้าของเฮ็ดบุญ
201
จ้ะอันเลขมักส่วนตัวนี่เด้อ ส่วนตัวไม่เกี่ยวกับความฝัน04 06
ตัวไหนอีกครับ
เลขมัก
เน้นๆมาเลย
เอาเน้นๆเดี๋ยวสิวงกลมให้เด้อค่ะ FC อย่าสิว่าหลายเด้อเดี๋ยวสิเอาเน้น
เอาครับ เขียนแล้วเดี๋ยวเอาปากกาสีแดงมาเขียน
บ่
สีแดงวง
ปากกาสีแดงวงกลม
เดี๋ยวเพิ่มเด้อให้คิดอีกจัก <coughs> นี่ก่อน ตัวใดเน้นๆเดี๋ยวเจ้าสิวงกลมให้คือจั่งงวดที่ผ่านมาเด้อ
เอาตัวมันออกเด้อ
เอาตัวมันออกบ่
แม่นตัวมันออก
มันสิออกอยู่นี่ล่ะ
แม่นเอาตัวมันออกเลย เอาตัวมันออกเอาตัวมันออก ติ๊กตอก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 นะครับ
คิดก่อนเด้อค่ะคิดคำนวณเลขก่อนมื้อคืนนี้ในความฝันก่อน
แต่ลิโตแต่ผู้นั่ง
<laughs> เดี๋ยวเด้อเจ้าของอัน
เก้าอี้ก็มีตั้งบักหลายหนึ่งเด้เนาะ
เจ้าของจดไว้อยู่เมื่อคืนนี่ เอาความฝันที่เจ้าของอันคิดมักแรงที่สุดน่ะจดไว้อยู่เมื่อคืน ความมักของเจ้าของ750งวดเลขออกวันหยังเนาะวันจันทร์เนาะปุ่นเด้ FC คำนวณก็เป็นแล้วเด้อ
จันทร์อังคาร
วันอังคารบ่
จันทร์วะจันทร์หรืออังคาร
วันจันทร์
มันออกวันอาทิตย์บ่
อาทิตย์
อ๋อมันจะหนีไปใส่
มันสิไปไสรอด
มันจะไปใส่รอด จะไปใส่รอด
ไปนะ
ไปนะ
<laughs>
สิไปใส่รอด
ไปใส่รอด
คือว่าเลขก็ถ้ามี6แต่ก็บ่ค่อยมักปานใดดอกว่าคันมี6ก็อาจจะติดเป็น60เด้อค่ะแต่ก็ อันนี้ไว้ซื่อๆดอก เอาความมัก
มักแห้งตัวใดศูนย์
ก็มักเลขติดศูนย์
แต่สั่นก็เป็นตัวแลนที่ศูนย์ ตัววิ่ง
แม่น
ตัวแรกยังตัวเดิมไหม
ครับ ปากกาแห้งแล้วครับ
เลขวิ่ง
ปากกาก็แห้งพอปากกาแล้วเด้อบัด
ปากกาแห้งเลยครับเปิดไปโดน
อ่ะ
เปิดไปโดน
แล้วเอา
บัดทีนี้สิอันนี้ให้เด้อบัด
วงกลมตัวสีแดง
วงกลมแดงๆตัวมันออกเลยนะ
แดงจึ่งครึ่งเนาะ มันต้องอยู่นี่ล่ะ
ครับ
มันบ่ไปไสดอก
ไปใส่ตี
21 บ่
จะไปในรอด
นี่เอาเป็นบ้านเลขที่เจ้าของอัดไปนี่ล่ะ
เอา
อัดเต็ม
โซ่บ่ที่นี่
เอ้า
ไปไสบ่รอดดอกนะ
ไปใส่บ่รอด
มักพร้อมตัวนี้เอา
โซ่ระบาดเนี่ย
เอาโซ่หินโซ่โซ่ให้พี่น้องเพิ่นถ่าโดนแล้ว
โซ่พี่น้อง
บ่
เพิ่นถ่าโดนแล้ว
โซ่เบิ่งเอ้า
อ่ะโดนๆมาเที่ยหนึ่งเด้อค่ะ
มาเทียเอาพี่น้อง
ดูแบบชัดๆเลยอ่ะ
ดูกันซัดๆ เอาลำพันให้หน่อยครับ
แคปหน้าจอ
เอาแคปหน้าจอครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแคปหน้าจอ
สรุปให้หน่อย
เบอร์โทรบ่ บ่ได้เขียนเบอร์โทรเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เบอร์โทรให้แน่
อย่าเพิ่มแคปเด้อ
มันแห้งบ่
ไปกดเบอร์โทรให้หมู่เจ้าก่อน
ตัวใหญ่ๆ เบอร์โทรน่ะ
จ้ะ add LINE
เฮ้อคือมาถือเอาเลขความฝันเทละบัดที่นี่
add ไลน์มาได้เนาะเอามาตรงกับ
ไสล่ะ
นะครับ
83เนี่ยล่ะ
เอ
<laughs>
อ
เบอร์โทร083นั่น
นะครับนี่เด้อพี่น้องจดแคปไปเลยนะครับสำหรับแนวทางเจ๊แต้วนะครับ
เบอร์โทร
ค่ะ
983
อันนี้โค้งสุดท้ายเลยเนาะ
จ้ะคัน FC เพิ่นอยากได้แบบเน้นๆหรือว่าเป็นมื้อเลขออกก็ได้ค่ะจั่ง add LINE ที่เบอร์โทรแต้วมาได้เด้อค่ะ add LINE มา
ตามเบอร์โทรนี้เนาะ
จ้ะตามเบอร์โทรเลยค่ะ
ครับผม
ตัวเน้นๆเม็ดเดียว
ครับผมตัวเน้นๆนะครับ
สามตัว201สองตัว 21อ่ะแต่ว่าหมู่นั่นก็กันไว้เนาะ
201 เล ขอาจจะไม่เหมือนใครนะครับ
จ้ะ
แปลกๆนะครับ201
เลขแปลกๆค่ะเลขบ่คือบ้านคือเมืองเขาดอกค่ะ
นี่แหละ ตัวมันสิออกอ่ะ
<laughs>
เลขแปลกๆ
201 กับ 21นะครับผม
อ่ะโอเค
ค่ะเลขแต้วคิดว่าเลขมันอาจจะบ่สูงดอกค่ะมันบ่ไปไกลกันดอกนะคิดว่านะ
ครับผม
ความมักของอั่นส่วนตัวดอกว่า
โอเค
ก็ขอให้ FC ทุกท่านได้มีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะสิได้มาร่วมทำบุญเนาะ
พี่น้องแคปได้แคป
สร้าง ศาลพ่อปู่เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ล่ะ แล้วก็เพิ่นก็สิมีพิธีการบวงสรวงเนาะค่ะ ก็อยากให้ FC ทุกท่านได้มาร่วมทำบุญนำกัน ก็ขอให้ตัวเลขของแต้วนี่ให้แตกสามตัวบนล่าง ให้ FC ได้เบิดหนี้เบิดสินกันเนาะ <laughs>
ครับผม
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับผม
ครับสาธุสาธุครับ
จ้า
ขอบคุณตั้งแต่เวลาครับ
ครับขอบคุณครับครับ
จ้าจ้าจ้า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ